เรื่อง โรคฟันผุ บางทีเราก็อาจสงสัยกันว่าเรามีฟันผุหรือเปล่า ลองมาดูกันสิว่าโรคฟันผุนั้นเป็นอย่างไรค่ะ ถ้าคิดกันง่ายๆ โรคฟันผุก็คือโรคของฟันที่มีเนื้อฟันถูกทำลายไป โดยมีการทำลายแร่ธาตุที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของเนื้อเยื่อเหล่านี้ จนทำให้เกิดเป็นรูหรือโพรงที่ตัวฟันค่ะ โดยสาเหตุเกิดจากแบคทีเรียจากคราบจุลินทรีย์ น้ำตาล ในอาหาร กรดในช่องปาก ผิวหน้าฟันที่บอบบาง ผลเสียของการเกิดโรคฟันผุ โรคฟันผุระยะเริ่มต้นยังไม่ก่อให้เกิดอาการเสียว หรือเจ็บปวด แต่มีอาการเปลี่ยนแปลงที่ผิวฟัน เห็นเป็นจุดหรือฝ้าขาวขุ่น คล้ายสีช็อก ซึ่งถ้าสังเกตเห็นหรือตรวจพบแต่เนิ่นๆแล้ว จะสามารถรักษาไม่ให้เกิดเป็นรูผุได้ แต่ถ้าปล่อยไว้ไม่ทำการรักษาแล้ว จะเกิดการทำลายเนื้อฟันต่อไปตามลำดับค่ะ คือ ระยะที่หนึ่ง เริ่มเห็นเป็นรูผุที่ผิวฟัน อาจมีสีเทาดำ มีสีขาวขุ่นรอบๆ ระยะนี้มักไม่พบอาการใดๆค่ะ ระยะที่สอง รูผุหรือผุลุกลามกว้าง และลึกขึ้นเข้าสู่เนื้อฟัน ใกล้โพรงประสาท ทำให้เกิดอาการเสียวฟัน โดยเฉพาะเมื่อกินอาหารหวานหรือน้ำเย็นๆ ระยะที่สาม รูผุที่ผุลุกลามลึกไปถึงโพรงประสาทฟัน ซึ่งเป็นที่อยู่ของประสาทรับความรู้สึก ทำให้ปวดเคี้ยวไม่ได้ ระยะที่สี่ การอักเสบลุกลามออกไปรอบตัวฟัน ถึงอวัยวะรอบตัวฟัน อาจเกิดหนอง ฟันโยก ปวดมาก และเคี้ยวอาหารไม่ได้เลยค่ะ ฟันผุจัดว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรง หากอาการฟันผุนี้ไม่ได้รับการรักษา ฟันจะถูกทำลาย รวมไปถึงเส้นประสาทที่บอบบาง จะถูกทำลายไปด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดถุงหนองขึ้น อาการอักเสบติดเชื้อที่ปลายรากฟัน เมื่อมีถุงหนองเกิดขึ้นแล้ว การรักษาจะทำให้มีเพียงการรักษารากฟัน หรือทำการถอนฟันซี่ที่ผุออกค่ะ การรักษาโรคฟันผุมีการรักษาที่ต่างๆกันไปค่ะ ตามระยะการเกิดของโรคก็คือ การใช้ฟลูออไรด์เฉพาะที่ หรือการแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์จะช่วยรักษาฟันที่เกือบผุให้กลับสู่ปกติได้ โดยแปรงด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์เป็นประจำ และทิ้งยาสีฟันนั้นให้คงอยู่ในช่องปากนานไม่น้อยกว่าสองนาที แล้วจึงค่อยบ้วนทิ้ง เพียงเท่านี้ก็จะช่วยทำให้ฟันไม่ผุต่อไปได้ค่ะ การส่งเสริมป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดโรคฟันผุที่ให้ผลดีที่สุด คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารหวานเหนียวติดฟัน ที่ทำให้เกิดโรคฟันผุ ดูแลรักษาความสะอาดช่องปากให้สะอาดอย่างทั่วถึงสม่ำเสมอ โดยแปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ทุกครั้ง ตรวจสุขภาพช่องปากด้วยตนเองเป็นประจำ แปรงฟันโดยใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ทุกครั้ง เพื่อป้องกันฟันผุ ไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพฟันอย่างสม่ำเสมอการดูแลป้องกัน นอกจากจะสามารถป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นได้ ยังสามารถป้องกันปัญหาเล็กๆ ไม่ให้เป็นปัญหาร้ายแรงอีกด้วยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากฝ่ายทันตกรรม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลแก้งยาว
มามามาพวกเรา มาพร้อมกันหลังอาหารกลางวัน มามามาตามเวลาที่นัดกันนะต้องทำทุกวัน อย่าลืมอย่าลืมทำอย่าลืมอย่าลืมทำจำไว้หลังมื้อกลางวัน ไม่ลืมไม่ลืมทำไม่ลืมไม่ลืมทำเรามาแปรงฟันกันนะ เตรียมแปรงสีฟันเตรียมยาสีฟันมาแปรงพร้อมกันเพื่อให้ฟันแข็งแรงพอตื่นขึ้นมาก่อนจะเข้านอนอย่าลืมแปรงฟันให้ฟันขาว มามามาพวกเรามาพร้อมกันหลังอาหารกลางวัน มามามาตามเวลาที่นัดกันนะต้องทำทุกวัน อย่าลืมอย่าลืมทำอย่าลืมอย่าลืมทำจำไว้หลังมื้อกลางวัน ไม่ลืมไม่ลืมทำไม่ลืมไม่ลืมทำเรามาแปรงฟันกันนะ เตรียมแปรงสีฟันเตรียมยาสีฟันมาแปรงพร้อมกันเพื่อให้ฟันแข็งแรงพอตื่นขึ้นมาก่อนจะเข้านอนอย่าลืมแปรงฟันให้ ฟันขาว เตรียมแปรงสีฟัน เตรียมยาสีฟัน มาแปรงพร้อมกันเพื่อให้ฟันแข็งแรง พอตื่นขึ้นมาก่อนจะเข้านอน อย่าลืมแปรงฟันให้ฟันขาว